โอเคฮะตอนนี้เรามาอยู่กันที่ Lazy River นะฮะ
วิ่งหนีไปแล้ว
อ้าว
ไม่วิ่งหนีไปแล้ว
มาเร็วเราจะไปสระ
เอาแม่อุ้ม
อะไรนะ ลำธารน้ำขี้เกียจ <laughs> อันนี้ก็จะมีวงกลมกับโดนัทเดี่ยวโดนัทคู่เนาะ
นี่น้ำลูกโป่ง
แต่เราได้แต่โดนัทเดี่ยวมาโอเคระวังนะฮะ
เห็นมาด้วย
มาแล้ว
อ้าวเห็นมาขี่แล้วอุ้ยน้ำเย็นน้ำเย็นเห็นมาขี่แล้ว
โอเคแล้วเราก็ไหลวนรอบสระกันนะครับเรามาดูกันนะว่าเราจะไหลวนรอบสระเป็นยังไง
ขี่
เห็นมาแล้วลูก
นี่ไงขี่แล้วจับแบบนี้แม่ไปด้วย
มามาเกาะมาเกาะเทนมาเกาะอย่างนี้กับน้องเร็ว
เอากระเทนมากระเทนมาขี่แล้วแล้วก็จับอันนี้ มันสูงลงมาแล้ว
เร็วเร็ว เร็ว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 
มันว่ายไม่ได้ไอ้นั่นมันดันขึ้นมา
มา เจ้าเกาะ อะไรนะ
เนี่ยขี่แบบน้องเนี่ย
บ่อน้ำ ขี่
บ่อน้ำอมฤต เอาขี่มาขี่มา
บ่อน้ำขี้เกียจ Lazy River
ไปแล้วขี่มา
ขึ้นมาขึ้นได้ไหม
เอาขาไก่มาไม่เอาไม่เอาลึกลึกเอาขาไก่
ไม่เป็นไรเดินไปเลย
ลึกลง
มา
เอ๊บขึ้น
ขามาขามา
หนึ่งสอง
โอเคเอาจับจับจับ
เกาะ ไป
เล่นจับดีๆ
เกาะดีๆนะเดี๋ยวไหลเดี๋ยวไหลเกาะนี่เกาะนี่เกาะ
ก้มลงไปสิก้มลงไปจับ เออ
อ๋อ เกาะเป็นอะไรเลย
ไม่ตื่น
มาแล้วมาแล้วเอาเกาะดีๆอ๋อหล่นแล้วหล่นแล้วเกาะ
ก็ที่เกาะอยู่ไหนอะลูกถอยหลังมา ที่เกาะอยู่นี่ที่เกาะอยู่นี่ เอาถอยหลังมา
ตารางมาเอา ทุลักทุเลจริงๆ
แจ็คเป็นคาวบอย
อายนะ เซนเป็นคาร์บอย
จ๋า
ลงแล้วอ่ะ
นี่ไงหนึ่งไปหนึ่งรอบไปหนึ่งรอบ
แป๊บนึงแป๊บนึงวนเรามาวนเอาเราซิ่งเลยเราซิ่งเลย
ว้าว
อ๋อจริงๆอันนี้
ว้าว
มันต้องเป็นบ่
ว้าว ว้าว
อขี้เกียจไหลไปเรื่อยๆนะฮะ
วิ่ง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 
อ๋อ
เทนดูหัวทิ่มพ่อจับเทนนะ
เนี่ย
แล้วอ่ะ
จับป้า
อาจจะลงไปไหนแล้วลูกยังไม่
ไปหาแม่
ก็นี่แม่อยู่ข้าง
ฮัลโหล ฮัลโหลอยู่นี่อ่ะกอดคอกอดคอ
ๆไหนเอามาซิ่งกันอ๋อ
กอดคอกอดคอ โอ้ หน้าหงายเลยวะ
โอ้ย ไหนคอนเทนต์
เจอแม่มูยิงไปแล้ว
ไหน คอมิก หันมาสวัสดีเพื่อนๆเพื่อนๆซิ่งนะ
แต่ก็เจอคือแดง
อะไรนะ
ว่าเหนื่อย
อ๋อกิ้งกือ
โอ้โหขา พ่อระวังเพนชาแล้ว
ซิ่งซิ่ง เห็นก่อนดีๆแล้วอ๋อ
นี่แมลงอ่ะ
เอาระวังระวัง
โอ้ยตรงนู้นมีน้ำดัน
นี่มันมีอุปสรรคด้วยโห อ๋อนี่ไงมีน้ำดันอย่างนี้ ระวังระวัง โอ้ นี่มัน Splash World
โอ้ขาเมื่อย ขาเมื่อยขาเมื่อย
นี่มันออกกำลังกายชัดๆลื่นลื่นลื่
พ่อลื่นพ่อลื่น
เออลื่นลื่นอ่ะ เอาเกาะไงเทนเกาะโอ้ย
ไม่ลงไม่ลง ตรงนี้ลึกไหมเนี่ย
ลึกอยู่ลึกอยู่
ลึกสีเลย
เออ
ไม่เอา
อ่ะจะเกาะอย่างงี้เหรอเทน ไหน
ถึงแล้วเนี่ย
ดูหน้า
ครบรอบแล้วอะยังนี่หว่า
ยังไปวนไปวนไปลอดใต้ถ้ำอีกทีนึง
แม่ขอ
หืม
เกาะไปได้ไหม
อ่า
ไม่ไหวแล้ว
อืม
ว้า
โอ้ หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วโอ้ โอ้ เกาะไว้เกาะไว้เกาะไว้
โอ๊ย เหนื่อย
อ๋อลบลบลบ
ว้ายทางนี้ก็มี
อ๋อ เอาเร็วเร็วเร็วรีบขึ้นไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยมิกมันมาบนหลังฉันแล้ว
โอ้ยมีไปบนหลังแม่แล้วเอาไป
เอาขึ้นขึ้น
โอ้ยโอ้โห อ้าว
มาแม่อุ้ม
มันกลหนจริงๆเลยโอ้ยน้ำมันก็ไหลเนี่ยน้ำมันก็ดันมา
ไปดิไปดิ เอาขา
เออเกาะเกาะเกาะเห็นเกาะดิ
อันนี้ พ่อมองไม่เห็น โอเค
มันใหญ่ไปเราเอ๊ะเราต้องเตรียม
ที่เด็กน้อย
ชูชีพเด็กน้อยมาเทนระวังเดี๋ยวตก
เห็นเดี๋ยวหน้าทิ่มไม่เอา
ทำไปดี
เห็นระวัง
อ่า
เดี๋ยวหน้าทิ่ม
อืม
หน้าทิ่มลงไปเห็นต้องกั้นหายใจนะ
เทนเริ่ม เล่นพิเรนเกินไปแล้วนะฮะ ดูท่าเกาะของเขา
เหนื่อยเหลือเกิน
เฮ้ยอะไรกัน โอ้นี่เดี๋ยวเราเฮ้ยใกล้ได้เวลาทะเลเดือดแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมไปทะเลเดือดกันดีกว่าเทน
มีรอรอบด้วยเหรอ
จ้าเมื่อกี้เขาบอกว่า ตอนเที่ยง ไป
ไอเทสเป็นไร
ซิ่งซิ่ง
จับอยู่
โอ้
เจ๊ก
โอ้
แม่จับอยู่
โอ้
ซิ่งซิ่งซิ่ง
จะขึ้นเกินไป10 รอบแล้วนะ
อ่า
ไป
อ่า
ไปค่ะ
ว้า เกือบหงาย ไป เนี่ย โอเคครบรอบแล้วทุกคน
อุ้มหน่อยหมดแรง เห็น
เห็นเดี๋ยวหงาย
มาเลย
ลงไปเดินลงไปเดินได้
ก อดิอ่ะ ไป ไปโอเคจบทัวร์กันแล้วเป็นไงบ้างวันนี้
ไม่ไหวแล้ว
เป็นไงบ้างคุณมี่
สนุก
สนุก ซูชิ บ๊ายบายเพื่อนกัน
เย้
นั่งนั่งนั่งบ๊าย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายเพื่อน
<laughs>